มื้อนี้บรรยากาศซ้อม โอ้มื้อนี้หัวหน้าสะใภ้อันมือคีย์บอร์ดได้นี่
ไป
วันเกิดเพิ่นวันเกิดเพิ่นมื้อนี้
จะเปิดแพทอย่าอย่าเปิดแพทนะ
มันเหลือพวกโดด
จะเปิดจะเปิดแพทนะ
เปิดแล้ว ผมหน่อยโพด โอ้มื้อนี้ซ้อมเพลง
เค้กด้วย
เดี๋ยวได้
มาเด้อกินเค้กนำกัน
ไม่พูดได้กินเค้ก
ก็อาบน้ำไปเลย โอ้ยเลย
โอ้
มื้อนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆเด้อน้องสายเด้อ
มือคีย์บอร์ดจิมมี่สิทธิพลชอบเลยทั้งนะผมเหลือง หลดลมมางานมาได้
กูอื่นวะมูกุล
มือกลองใหม่นี่นะ
ตรงวงเงิน
ไล่ออกแล้ว
สิไลไฟออก
ดิ
มาสาเนาะ
บ่บ้านมันไก่ขาดไปเอาข้ามบ้านมันยาก
มือกลองนี่บ่
มากระซ่าให้หัวหน้ามาถ่าเบิ้งอ่ะ
โอ้
นะ
พี่ลึกเนาะ
หัวหน้าขี่รถมามันขี่รถออกไปเลย ว่าไว้ถ่าคืน
ไล่นี่ก็เอาเพิ่นน่ะ
เอาลวดจักบาทลงเด้อ
ต้องการ